การที่ตีไกล จะทำให้เกิดความไม่แม่นยำ ความไม่แม่นยำจะนำพาไปสู่เกิดความไม่สม่ำเสมอหรือ consistency นั่นเอง เพราะฉะนั้นการตีไกล เป็นหลุมพรางอย่างหนึ่งที่จะทำให้ความแม่นยำและความสม่ำเสมอหายไป ของเกมกอล์ฟทั้งหมด นะครับ ทั้ง สิบแปด หลุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อของการตีไกล มาเล่นกอล์ฟกันให้สนุกดีกว่านะครับ Tomiya Club Fitting ให้บริการเกี่ยวกับเรื่อง fitting ไม้กอล์ฟ จัดเตรียมไม้กอล์ฟวิเคราะห์ ไม้กอล์ฟอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับวงสวิงและทักษะ ที่มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน แล้วยังเปิดคอร์สอบรม เรื่องเกี่ยวกับการ fitting ไม้กอล์ฟเป็นอาชีพหรือเป็นความรู้เสริมให้กับ พวก ผู้สอนกอล์ฟนะครับ การตีไกลหลายๆคนคิดว่าเกมกอล์ฟนี่ต้องตีไกลไว้ก่อนนะครับ คนที่เล่นกอล์ฟใหม่ๆหรือคนที่ยังไม่เข้าใจภาพรวมของกีฬากอล์ฟก็จะพยายามตีกอล์ฟให้แรง ตีกอล์ฟให้เร็ว ตีกอล์ฟให้ไกลนะครับ จะเป็นหลุมพรางอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อคุณตีไกลคุณจะใช้แรงเยอะ จังหวะการสวิงจะไม่สม่ำเสมอ เมื่อไม่สม่ำเสมอคุณจะเกิดความไม่แม่นยำเกิดขึ้นนะครับ อยากไปตรงซ้ายไปซ้ายเปล่า อยากไปขวาไปขวาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการตีไกลต้องตี ให้ได้ตามจังหวะของการสวิง เพราะฉะนั้นจังหวะการสวิงจะเป็นจุดเริ่มต้น ของเกมกอล์ฟที่ดี ถ้าคุณมีจังหวะการสวิงไม่ดี การถ่ายทอด power หรือพลังงานสู่ลูกกอล์ฟไม่ดีแล้ว จะทำให้คุณมี club head speed หรือจังหวะการสวิงที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีจังหวะที่ไม่ถูกต้อง หรือจังหวะเดี๋ยวเร็วบ้าง เดี๋ยวช้าบ้าง เดี๋ยวกลางๆบ้าง เพราะฉะนั้นคุณจะมีเกมกอล์ฟที่ไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวก้าวหลุมแรกเป็นอย่างนี้ก้าวหลุมหลังเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น หลายๆคนอยากจะตีไกล นะครับ ตีไกลจะเป็นกับดักอย่างหนึ่งของเกมกอล์ฟที่จะทำให้การพัฒนาเกมกอล์ฟได้ล่าช้า นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไกลได้ต้องมีจังหวะสวิงที่ดีก่อน เริ่มที่จังหวะที่แม่นยำก่อน แล้วค่อยไปเพิ่มศักยภาพในด้าน ความแรงความเร็วนะครับ แต่ตราบใดคุณยังมีจังหวะการสวิงไม่ดี การตีไกลจะเกิดขึ้นนั้นเป็นไปได้ ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ยกตัวอย่าง ไม้ที่ยาวหลายหลายคนคิดว่าเพิ่ม club head speed นะครับ ถ้าเราเป็นคนติดตามทางด้าน เรื่อง fitting ไม้กอล์ฟ นะครับ จะเข้าใจคำว่า smash factor Club Head Speed ไม่ใช่เป็นจุดเดียวที่จะทำให้เกิดระยะนะครับ จะต้องมี ball speed ด้วย Smash Factor คือ ball speed หารด้วย Club Head Speed แล้วออกมาเป็นลูกที่ดี นะครับ คุณมาเร็วจริงแต่คุณตีไม่เข้ากลางหน้าไม้หรือ Center Impact ทำให้ ball speed ช้าลง เพราะนั้นความเร็วอย่างเดียวไม่ใช่เป็น factor เดียวนะครับ ที่จะทำให้ลูก ออกไปไกลและทิศทางที่ดีได้นะครับ คุณจะต้องมีความเร็วที่เหมาะสม แล้วโดนกลางหน้าไม้ ลูกบอลออกไปเป็น ball speed ที่ดี นั่นแหละครับคือปัจจัยสำคัญของเกมกอล์ฟ เพราะฉะนั้นการตีไกลต้องกลับไปพิจารณาดูนะครับ ว่าเราควรจะเริ่มตีแรง หรือตีเร็ว หรืออยากได้ club head speed เพิ่มขึ้นด้วยการไปเพิ่ม หรือปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ยาวขึ้น หรือใช้ ไม้กอล์ฟหรืออุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ก้านใหม่ๆ ที่คิดว่าหรือเขาว่าที่ดีนำมาใช้ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่สเปคไม้กอล์ฟวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ